สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพามาชมนาข้าวนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งนาข้าวที่นี่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ได้เจอกับปัญหานะคะ เรื่องของแล้งนะคะ แล้วก็น้ำที่ใช้กับนาข้าวอะค่ะ เป็นน้ำสนิมทำให้เมื่อใช้กับข้าวแล้วเนี่ยข้าวต้นไม่โตนะคะ ต้นดูโทรมไม่แตกกอนะคะ ซึ่งข้าวก็ตอนนั้นมีอายุประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ปุ๋ย GIFFARINE ของเราให้กับเกษตรกรนะคะ ได้ลองใช้ ซึ่งได้ลองใช้เนี่ยประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าข้าวเนี่ยแตกกอต้นนะคะ เริ่มฟื้นสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเฟิร์นจะพาไปสัมภาษณ์เกษตรกรนะคะ ตามเฟิร์นมาเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็กนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เล็กนะคะ เจ้าของนาข้าวของเราวันนี้นะคะนาข้าวพี่เล็กนี่มีทั้งหมดกี่ไร่คะ
เนื้อเกี่ยวมัน ร้อยยี่สิบหก ไร่ค่ะ
อืมร้อยยี่สิบหกไร่ทั้งหมด ปัญหาตอนแรกเนี่ยที่เรามาเนี่ยเราเจอกับปัญหาข้าวไม่โตค่ะไม่แตกกอมันเกิดจากน้ำที่เป็นสนิมนะคะทำให้ข้าวเหมือนแบบต้นโทรมไม่แตกกอ
ไม่โตไม่
คือข้าวมันตอนนั้นก็ช่วงประมาณเดือนกว่าแล้วอะเนาะ
น่าน่าจะเดือน
อะไรคะที่พี่เล็กเนี่ยตัดสินใจเลือกใช้ปุ๋ย GIFFARINE ของเราเลย
ก็ใช้อย่างอื่นมาหมดแล้ว ไม่รู้จะใช้อะไรแล้ว พอดีไอ้เดือนเขามาบอกว่าลองตัวนี้สิ
อืม
ก็ ก็เลยลองมา มาใช้
ค่ะ
<chuckles>
ก็คือได้ลองใช้ปุ๋ยของเจ้าอื่นที่อื่นมาแล้ว
อืม
แต่ก็
ใช้แล้ว
ต้นยังไม่ฟื้นอะเนาะแล้วก็ได้มาเจอของเราก็เลยตัดสินใจลองเลย
ใช่ จ้ะ
แล้วผลนี่พี่เล็กเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขียวขึ้น ดีขึ้น ถูกใจ <laughs> พอใจแล้ว <chuckles>
ค่ะสูตรที่เราได้ให้พี่เล็กก็คือจะมีตัวเกตกรีนนะคะ ตัวโบโรแคลแล้วก็ตัวโกแม็กยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบของเรานะคะ แล้วก็จะเสริมไปด้วยบูคิเลตแล้วก็เจอร์มิเนตนะคะ ตัวสำคัญเลยที่จะทำให้ข้าวเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะ เพิ่มความเขียวเพิ่มการแตกกอ แล้วก็จะมีตัว Top N นะคะ อันนี้ก็สำคัญเลยค่ะ Top N คือจะช่วยในเรื่องของตอนแรกอาจจะมีในช่วงของเรื่องแล้งด้วยใช่ไหมคะ ตัว Top N เนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องเอ่อเมื่อข้าวเนี่ยเจอแล้ง Top N ก็จะช่วยได้นะ รอบต่อไปนะคะ ก็ตอนนี้ข้าวเริ่มฟื้นตัวมาแล้ว แล้วก็รอบต่อไปเราจะช่วยให้มันแตกกอขึ้น ดีกว่าดีก็คือจะใช้เป็นตัวเกตกรีนโบโรแคลนะคะ แล้วก็ โกแม็กยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้อย่างต่อเนื่องให้ข้าวแตกกอแล้วก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พร้อมพี่เล็กว่าข้าวของพี่เล็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่เราได้มาดูคือข้าวของพี่เล็กช่วงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันเอ่อแห้งนะคะ ต้นไม่โตแล้วก็ แกนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือข้าวของพี่เล็กเนี่ยเริ่มเริ่มแตกกอนะคะ จะเห็นว่าข้าวเริ่มแตกกอ ต้นเริ่มโตแล้วก็ใบตั้งเขียวแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆนากันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กนะคะ ที่เอ่อเปิดรับ ให้ปุ๋ย GIFFARINE ของเรามาดูแลนาข้าวของพี่เล็ก ก็ขอขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ปุ๋ย GIFFARINE ของเราทำได้จริงๆ ครั้งหน้าเฟิร์นจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ